SealOnline วันนี้มีการอัปเดตใหม่หลายเรื่องนะครับทั้ง Max Level สัตว์เลี้ยงแบบใหม่อาวุธใหม่นะครับรวมไปถึงแพ็คของใหม่อะไรต่างๆ นานามากมายนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองพาไปดูนะว่ามีอะไรที่น่าพูดถึงบ้างนะครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย 100% Patch อัปเดตล่าสุดนะครับมีเรื่องให้คุยกันยาวๆ มีเรื่องให้บ่นกันยาวๆนะครับมาที่เรื่องแรกก็คือ PLWI Shop เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับโดยที่แพ็ค PLWI เนี่ยมันได้อัปเดตเข้ามา 2 แพ็คนะครับก็คือแพ็คกาชา 0.99 PLWI กับแพ็ค 99 PLWI นะ ซึ่งแพ็ค basic เนี่ยมันได้ของที่ดีที่สุดก็คือ Ruby กับ Sapphire ในมูลค่า 5,000 นะ นอกนั้นมันก็จะเป็นของพวก Summon Ticket ที่มีโอกาสได้ถึง 50 ใบอันนี้ดีนะครับ แต่ถ้าเราวนไปดูของที่ได้ต่ำสุดนะ ก็คือเกลือนั่นเองนะครับ Fast Travel 2 ใบนะครับ Equipment Enchant Stone 1 อัน หรือว่ายา 200 ซึ่งค่อนข้างจะเกลือมากๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้เรารู้ดี แต่ถ้าใครอยากเสี่ยงดวงก็ราคา 0.99 PLWI นะครับ สามารถมาเสี่ยงดวงได้ ส่วนในแพ็คพรีเมียมนั้นนะครับ มันก็ได้ 2 เท่านั่นเองนะ Ruby มีโอกาสได้ 10,000 นะครับ แล้วก็ใบสุ่มเนี่ยได้ 100 นะครับ ส่วนของที่ต่ำสุดเนี่ยคือ Fast Travel 50 นะครับ พวก Equipment Enchant Stone 50 นะ เพชรชมพู แล้วก็ยา 2,000 ไอ้พวกเนี้ยหลักๆ เราก็คงได้ของต่ำสุดถามว่าคุ้มไหมมันก็แล้วแต่นะ แต่มองว่าไอ้ 0.99 นี้น่าลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่ามันได้ของรางวัลเยอะพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับไอ้ 99 เนี่ยได้น้อยนะครับ ถ้าสังเกตก็คือราคาของแพ็ค2แพ็คเนี่ยมันต่างกันอยู่ที่100เท่านะครับ แต่ของที่ดีที่สุดเนี่ยมันต่างกันอยู่แค่ 2 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นแพ็คเล็กถ้าจะสุ่มนี่ค่อนข้างน่าสุ่มกว่าแพ็คใหญ่นะ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือตัวแพ็คเล็กเนี่ยซื้อได้วันละ 3 ครั้งนะครับ แพ็คใหญ่ซื้อได้วันละ 1 ครั้งต่อ1 CS code นะ ใครอยากลองแพ็คกาชาเกลือก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับ มาที่เรื่องอัปเดตต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดถึงกันหลักๆวันนี้นะครับ ก็คือ patch นี้จะ max level อยู่ที่ 80 จะมีแผนที่ monster ใหม่แล้ว quest ใหม่ๆให้เราเล่นนะครับ อย่างวิดีโอ teaser เลยนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับพวกอุปกรณ์ใหม่ แผนที่ใหม่อะไรเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในเกมอีกทีนะครับ แล้วมันก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆมาพวก Rascal Rabbit Treasure Box อะไรพวกนี้นี่เดี๋ยวเราลองไปดูอีกทีนะว่ามันคือกิจกรรมอะไร เรามาเริ่มกันทีละเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือตู้ rate up นี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตู้ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นน้องเอลหญิงกับน้องไก่คิงอย่างที่เราคุยไว้นะครับ ตัว costume ก็จะเปลี่ยนเป็นเซตเวทนะครับ เป็นเซตนี้นะ ส่วนไอเทมที่เข้ามาใหม่นะครับก็เป็นพวกแพ็กกาชาอะไรต่างๆ แล้วก็ของที่เข้ามาใหม่อาจจะดูไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ยังไงเพื่อนๆก็ลองมาไล่ดูได้เลยนะครับ ใน General Item นะครับมีอะไรที่เกมแอบเหลี่ยมก็คือเอาใบกาชาออกไปทั้งหมดนะครับเปลี่ยนเป็นหินตีบวกแทนนะมันก็ดีสำหรับบางคนและมันก็ไม่ดีสำหรับบางคนนะส่วนตัวอยากได้ตัวใบกาชาเหมือนเดิมมากกว่านะครับตอนนี้โดนเปลี่ยนเป็นหินตีบวกแล้วเพื่อนๆที่อยากจะตีพวกปีกพวกอะไรให้มันตีบวก10ง่ายขึ้นก็มาซื้อได้นะครับแต่ว่าได้แค่วันละ5ครั้งต่อ1ตัวละครเราต้องใช้หลายวันเลยกว่าจะตีบวกได้1ครั้งนะครับ มาพูดถึงเรื่องสัตว์แดงที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนพูดถึงนะก็จะมีสัตว์ใหม่ที่เข้ามาทั้งหมด6ตัวนะครับก็คือไก่ควีนไก่คิงเอลชายเอลหญิงฟินแล้วก็ตัวน้องดราก้อนแดงนะครับโดยที่แต่ละตัวเนี่ยก็มี stat ที่ต่างกันไปนะเริ่มดูจากไก่ควีนนะครับจะเปลี่ยนเป็นชื่อ Fly Chicken Queen นะครับ stat ที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ Max MP นะ ส่วน skill ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็น skill เดียวกันหมดนะครับก็คือ skill สีแดงก็คือ skill Hit ซึ่ง skill Hit เนี่ยมันจะเพิ่มหลบหลีกนะครับแปลว่า patch นี้น่าจะมีผลเรื่องการหลบหลีกมากขึ้นนะครับในด้าน PVP เราอาจจะต้องเพิ่มค่าแม่นเข้ามาใน patch นี้นะเดี๋ยวอันนี้เราค่อยไปลอง test กันทีหลังนะครับซึ่งไอ้เจ้าไก่ควีนตัวนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเจาะขึ้นมาเป็น343นะครับแถวบนยังเป็น PDEF เหมือนเดิมตัวที่2นะครับก็เป็น Fly Chicken King นะครับตัวนี้ก็เหมือนตัวไก่ควีนนะครับก็คือเพิ่ม M Def Penetration เจาะขึ้นมาเป็น341แล้วก็แถวล่างสุดเนี่ยเป็น Max HP 685นะอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วน skill ก็ที่เพิ่มมาก็เป็น skill Hit เหมือนเดิมนะตัวต่อมาคือ Fly Male Dryad หรือว่าเอลชายนะครับเอลชายตัวที่เพิ่มเข้ามาคือ Crit Accuracy นะครับหรือว่า Crit Rate นั่นเองนะเพิ่มขึ้นมา201 PATK เพิ่มเป็น731นะครับแล้วก็ skill ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น skill Hit เหมือนเดิมตัวต่อมาเป็นไฟเอลหญิงนะไฟเอลหญิงเพิ่มมาคือ crit damage 6.53% นะครับสายเวทก็จะโจมตี crit ได้แรงขึ้นนะครับส่วนแถวกลาง MATK เพิ่มเป็น728นะส่วน skill ก็เหมือนเดิมทุกตัวนะครับคือ skill Hit ตัวต่อมาก็คือ Fly Gate Phoenix นะครับ PATK เพิ่มขึ้นมาเป็น731นะครับแล้วก็แถวล่างเป็น M Damage Resist Rate นะครับอยู่ที่ 6.52 นะส่วน skill ก็คือเป็น skill Hit เหมือนเดิมนะครับสัตว์แดงตัวสุดท้ายก็คือ Fly Lady Mer นะครับตัวนี้ก็คือ MATK เพิ่มขึ้นมาเป็น728นะครับแล้วก็มี P Damage Resist Rate เพิ่มขึ้นเป็น 6.52% 1 แถวนะอันนี้ที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับส่วน skill ที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นฮิตเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเล่นได้2สายนะครับสำหรับสายเวทถ้าเราอยากเล่นตัวโจมตีเนี่ยเอลหญิงแดงน่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่ามี crit damage ขึ้นมาแต่ว่าถ้าอยากจะให้ตัวป้องกันเนี่ยก็คงต้องมาที่ตัว Fly Lady Mer ตัวนี้นะครับเพราะว่าจะมี P Damage Resist Rate เพิ่มเข้ามานั่นเอง แต่ที่หลายๆคนบอกว่าเกมมันเหลี่ยมก็คือการได้มาของสัตว์แดงเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราคาดการณ์ว่าการได้มาของสัตว์แดงคือการอีโวจากสัตว์ทองขึ้นไปใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันถูกเปลี่ยนเป็นการฟิวชั่นนะเราจะได้สัตว์แดงโดยการที่เราเอาสัตว์ระดับ mythical หรือระดับสีทองนะครับ5ตัวมาทำการฟิวชั่นนะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงเลเวล1สีทองก็ได้นะโดยที่เกมมันก็ยังเหลี่ยมต่อไปอีกนะครับเพราะว่าฟิวชั่นมามันจะมีโอกาสได้2แบบก็คือกรงเลือกกับกรงสุ่มนะครับคำว่าสุ่มมาอีกแล้วนั่นแปลว่าเราอาจจะได้สัตว์ไม่ตรงสายก็ได้นะครับมาปิดท้ายด้วยกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือ Last Cow Rabbit Treasure Box Event นะมันต้องใช้ตัว Last Cow Rabbit Soul เนี่ยมาอัพเลเวลของไอ้เจ้าตัวกิจกรรมนี้นะครับโดยที่เลเวลสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เลเวล15นะซึ่งการที่เราจะอยากได้ของฝั่งขวาเนี่ยเราต้องเปิดพรีเมียมด้วยนะครับในราคา 539 บาทนะครับซึ่งไอ้เจ้า Soul of Rat Cow Rabbit เนี่ยมันก็สามารถ drop ได้จาก monster ทั่วไปนะ เพื่อนๆก็สามารถเก็บสะสมแล้วมากดอัพได้เลยนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ drop ยากขนาดนั้นนะครับแต่ปัญหาคือของรางวัลฝั่งขวามันดีกว่ามากๆนั่นแปลว่าถ้าเราอยากได้ฝั่งขวาเราก็ต้องเปิดพรีเมียมนั่นเองกิจกรรมคร่าวๆรวมถึงอัปเดตคร่าวๆวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับอัปเดตที่มาในวันนี้เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับส่วนตัวก็อยากจะให้คำนิยามว่าอย่างน้อยเขาก็อัปเดตนะครับแต่เอาเข้ามาแล้วเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอันนี้แล้วแต่ความคิดเพื่อนๆเลยนะจริงๆมันก็ยังมีเรื่องแบบใหม่มอนใหม่ที่ยังไม่ได้พาไปดูนะครับรวมถึงไอเทมใหม่ๆด้วยนะเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามาดูใหม่นะไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ